บาย
ส่งจูบส่งจูบส่งจูบปิ๊งปิ๊งด้วยปิ๊งปิ๊งอ๋อ
บาย PORJAI PAILIN FAMILY ติดตามชมนะคะเอาเวลา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องพอใจ
คนนี้ล่ะคะน้องอะไรคะ ไพลิน วันนี้นะคะแม่ก็มีเรื่องที่น่ายินดีนะคะสำหรับช่องเราช่องน้องพอใจPAILIN FAMILY นะคะก็คือแทนทแดน เป็นจดหมายจาก Google AdSense นะคะ อ้าวนั่งลงก่อนไพลินนั่งลง ไม่กวนนะคะนั่งลงกันค่ะ พี่พอใจมานั่งข้างหลังกับมามี่เร็วๆมานั่งดีๆค่ะ โอเค นะคะก็ได้เอกสารมาแล้วทำการสมัครผ่าน Google AdSense นะคะก็คือการมีรายได้ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะก็คือ แม่เปิดช่องไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2558 นะคะแล้วก็ทิ้งร้างไว้ตั้งนานก็มีการอัพคลิปบ้างค่ะก็เกิดมีรายได้ขึ้นมาแม่ก็ไม่รู้เรื่องเนาะเพิ่งมาเช็คเพิ่งมาสนใจตอนนี้นี่เองนะคะ ก็เช็คเข้าไปแล้วมีเงินอยู่ในนั้นประมาณ400เหรียญโอ้เยอะมากเลยก็ลองคูณดูนะคะว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ขอรหัสพินในการถอน นะคะได้มาแล้วจ้า ของแม่ค่ะได้รหัสมาแล้วนะคะเย้เย้
เย้เย้ Family กับน้องพอใจนะคะกับน้องไพลิน Family
น้องพอใจPAILIN FAMILY
เย้
อย่าลืมกดอะไรบ้างนะคะ
กด subscribe กดช่องกดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายไพลินบ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
ส่งจูบส่งจูบส่งจูบปิ๊งปิ๊งด้วยปิ๊งปิ๊งอ๋อ
ใจ